สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็มี สาม เรื่องสำคัญจะมาเรียนแจ้งให้กับทุกท่านทั่วประเทศได้รับทราบนะคะ เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของเงินเพิ่มพิเศษผู้สูงอายุที่ได้รับกันในเดือนมีนาคมนี้ สามร้อย บาท และก็ได้รับกันไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มีนาคมแต่ทีนี้มีหลายๆคนสอบถามเข้ามานะคะว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้รับเงินเลย หรือบางคนบอกว่าทำไมได้ไม่ครบ ไม่เห็นได้ สามร้อย เลย บางคนบอกว่าได้ สองร้อย บ้าง หนึ่งร้อย บาทบ้างนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการได้ไม่ครบก่อน สำหรับคนที่ไม่ได้ได้ สามร้อย บาท ตรงนี้ต้องเช็คตัวเราก่อนเลยนะคะสำหรับใครก็ตามที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าศูนย์เจ็ด ตรงนี้จะได้รับ สามร้อย บาทแน่นอน แต่ถ้าหากว่าเราเกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าศูนย์เจ็ด กลุ่มนี้จะได้รับเพียงแค่ สองร้อย บาท เนื่องจากว่าเราอายุครบ หกสิบ ปีในเดือนมกราก็จะยังไม่ได้ของมกราจะได้เป็นของกุมภากับมีนานะคะ ส่วนคนที่ได้รับ หนึ่งร้อย บาทก็ต้องเช็คเลยว่าเราเกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าศูนย์เจ็ด หรือเปล่า ถ้าหากว่าอยู่ในกลุ่มนี้ในช่วง สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ที่ได้รับในรอบแรกนี้ก็จะได้เพียงแค่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ค่อยไปรับเต็มจำนวน สามร้อย บาทอีกครั้งหนึ่งในรอบที่สอง ก็คือวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มิถุนายนนั่นเองค่ะ ส่วนสำหรับคนที่บอกว่ายังไม่ได้รับเงินเลยตรงนี้นะคะจะต้องให้เช็คก่อนเลย หนึ่ง เงื่อนไขของเขาคือจะต้องเป็นผู้สูงอายุที่อายุเกิน หกสิบ ปี และมีสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นั่นก็คือไม่ใช่ว่าใครก็ตามที่อายุ หกสิบ ปีแล้วจะได้รับเงินเพิ่มพิเศษตรงนี้ จะต้องมีสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะคะสอง ก็คือเงินตรงนี้จะโอนเข้าผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่เราผูกด้วยเลขบัตรประชาชนของผู้ที่ได้รับสิทธิ์เท่านั้นและจะต้องมีการผูกพร้อมเพย์ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ หก มีนาคม สองห้าศูนย์เจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเช็คเลยว่าเราผูกพร้อมเพย์ก่อนวันที่ หก มีนาคมหรือเปล่า สอง ก็คือบัญชีที่เรานำไปผูกพร้อมเพย์นั้นถูกปิดหรือว่าถูกอายัดหรือเปล่า เนื่องจากว่าบางคนอาจจะเปิดบัญชีไว้นานแต่ไม่เคยเคลื่อนไหวบัญชีเลย ทางธนาคารเขาก็ปิดบัญชีนั้นไป เงินก็เลยไม่สามารถโอนเข้าให้ได้นั่นเองนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียง ที่อาจจะยังไม่ได้ทำเรื่องมอบอำนาจให้โอนเงินเข้าบัญชีบุคคลอื่น ตรงนี้เงินก็เลยไม่สามารถโอนเข้าได้ ซึ่งระหว่างนี้นะคะ เราก็สามารถไปเดินเรื่องไม่ว่าจะเป็นการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนหรือ ไปทำหนังสือมอบอำนาจให้โอนเงินเข้าบัญชีบุคคลอื่นรอไว้ได้เลย เนื่องจากว่าเดี๋ยวจะมีการโอนอีกครั้งหนึ่งเป็นรอบที่สองในเดือนมิถุนายน ซึ่งสำหรับคนที่ไม่ทันเงินในรอบแรกนะคะ หรือว่าที่เราเรียกกันว่ากลุ่มตกหล่น เงินตรงนี้ก็จะไปโอนทบให้ในเดือนมิถุนายนจากที่คนอื่น หรือว่าจริงๆแล้วจะต้องได้งวดละสามร้อยบาทสามงวด ก็จะกลายเป็นว่าถ้างวดนี้เราไม่ได้งวดมิถุนายนเราก็จะได้หกร้อยบาทนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลย ส่วนเรื่องที่สองนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ ความคืบหน้าเกี่ยวกับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท หลายๆคนก็ถามกันเข้ามาว่าตกลงแล้วยังมีการแจกเงินตรงนี้อยู่ไหมนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะทางท่านนายกเศรษฐาทวีสินก็ได้เดินทางไปที่เชียงใหม่ แล้วก็มีชาวบ้านก็ไปสอบถามท่านถึงเงินตรงนี้นะคะว่าจะยังคงได้รับอยู่ไหม ซึ่งท่านนายกเศรษฐานะคะก็ได้มีการตอบพี่น้องประชาชนว่าได้รับแน่นอน เพราะฉะนั้นก็น่าจะไม่มีอะไรให้กังวลใจนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสำหรับคณะทำงานย่อยที่ทางรัฐบาลมีการแต่งตั้งไว้ก็ครบเวลา สามสิบ วันแล้ว เพราะฉะนั้นก็คาดว่าเดี๋ยวก็คงจะมีข่าวสารออกมาเกี่ยวกับเรื่องของโครงการเงินดิจิตอลนะคะ ว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า ซึ่งเดี๋ยวทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยก็จะรีบติดตามนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ และสำหรับเรื่องสุดท้ายตรงนี้ก็จะเป็นข่าวสารสำหรับกลุ่มผู้ประกันตนประกันสังคมโดยเฉพาะมาตรา สามสิบสาม กับ สามสิบเก้า นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวดีเนื่องจากว่าทางประกันสังคมได้มีการแจ้งข่าวสารออกมาสำหรับผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม แล้วก็ สามสิบเก้า ซึ่งหลายๆคนรอคอยนะคะ ข่าวดีจากทางประกันสังคมนั่นก็คือตอนนี้ สามขอรอเข้าครม.เรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็หมายความว่าเรื่องนี้ถูกส่งเข้าไปที่ครม.แล้ว แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรื่องนี้จะถึงคิวที่จะนำเข้าครม.เมื่อไหร่นั่นเอง แต่อย่างน้อยๆนะคะ ก็อยู่ในครม.และเพียงแต่ว่าเราต้องรอว่าจะถึงคิวของเราเมื่อไหร่สำหรับการขอคืน ขอเลือก แล้วก็ขอกู้สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า นั่นเองค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ หากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ